หลินเว่ยเว่ยยิ้มหวานจนตาเป็นเสี้ยวพระจันทร์สุดน่ารักตอนนี้บัณฑิตเจียงกลายเป็นบัณฑิตหลินเซิงแล้วเขาสอบได้อันดับที่หนึ่งหลายคนจึงเรียกเขาว่าเจียงอั้นโชส่วนต้าหาและคู่มั่นของพี่ใหญ่ก็สอบได้บัณฑิตซิ่วไฉเช่นกัน อายานี่เป็นเรื่องดีครอบครัวเดียวสอบซิ่วไฉได้สามคนเป็นแผนการที่ยอดเยี่ยมมากหลิวไหวจือยิ้มกว้างกว่าเดิมหมู่บ้านชือลีโกของตนมีบัณฑิตซิ่วไฉแล้วทั้งยังสอบได้ปีเดียวสามคนรวดอีกด้วยลูกเขยที่แต่งเข้าหมู่บ้านชือลีโกก็ถือเป็นคนในหมู่บ้านครึ่งหนึ่งแล้ว หลินเว่ยเว่ยหัวเราะแผนการอะไรกันดูท่าช่วงนี้อาไหวจือไปฟังนิทานที่โรงน้ำชาบ่อยๆใช่หรือไม่ หลิวไหวจือกล่าวด้วยรอยยิ้มไม่ได้ไปบ่อยหรอกแค่ไปฟังยามว่างเป็นครั้งคราวเท่านั้นจริงสิช่วงนี้กิจการโกดังสินค้าของเรากำลังไปได้สวยเสี่ยวเว่ยเจ้าดูสิยังไม่ทันส่งสินค้าชุดเก่าออกไปเจ้าใหม่ก็เอาของมาวางรอไว้แล้ว หลินเว่ยเว่ยเหลือบมองก็เป็นอย่างที่เขาพูดจริงข้างโกดังมีชายวัยกลางคนที่ดูคล้ายผู้ดูแลกำลังมองพวกลูกน้องขนย้ายสินค้าเข้ามาด้วยสีหน้าเปื้อนยิ้ม ชายวัยกลางคนผู้นั้นเดินเข้ามาพลางเอ่ยกับหลิวเว่ยจือว่าผู้ดูแลหลิวประเดี๋ยวข้าต้องรบกวนให้ท่านหาลูกหาบมาช่วยขนย้ายสินค้ารับรองว่าข้าไม่ลืมแบ่งผลประโยชน์ให้ท่านแน่นอน ฟังผู้ดูแลหลี่พูดเข้าสิท่านนี้คือกูเหนียงผู้เป็นเจ้าของโกดังแห่งนี้หากมีนางมาคอยสอดส่องดูแลด้วยตนเองพวกข้าพี่น้องจะไม่ช่วยเหลือท่านได้อย่างไรนายหญิงของพวกข้าบอกไว้แล้วว่าลูกค้าคือพระเจ้าพวกข้าต้องจัดหาและอำนวยความสะดวกให้พวกท่านอย่างเต็มที่ ผู้ดูแลหลี่หันไปคำนับหลินเว่ยเว่ยแล้วกล่าวว่ากูเหนียงจ้างผู้ดูแลได้ถูกคนแล้วเขาเป็นผู้มีความสามารถทำให้ผู้เช่าโกดังเช่นพวกข้าสามารถส่งสินค้าไปต่างเมืองได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว อายาขอบคุณพี่ชายที่ชื่นชมข้าหากนายหญิงเพิ่มเงินเดือนให้ข้าก็จะเชิญท่านไปเลี้ยงอาหารที่โรงเตี๊ยมแน่นอนหลิวไหวจือฉีกยิ้ม จากประสบการณ์ตลอดครึ่งปีที่ผ่านมานี้เขาพบเจอพ่อค้าหลากหลายรูปแบบจึงสามารถรับมือได้อย่างลื่นไหลมากขึ้นเรื่อยๆและด้วยนิสัยของเขาเองก็เรียกได้ว่างานประเภทนี้เป็นเรื่องง่ายดายราวกับปลาได้น้ำหลินเว่ยเว่ยกล่าวด้วยรอยยิ้มทำงานดีย่อมได้รับการขึ้นเงินเดือนพอผ่านไปสักระยะรอให้เราไปเปิดร้านค้าที่อำเภอฝูอันก่อนข้าคงต้องรบกวนอาไหว้จือช่วยสอนคนงานใหม่ โอ้หลานสาวเตรียมจะไปเปิดกิจการที่ฝูอันหรือจะเปิดร้านอะไรเล่าเขาใช้เวลาในแต่ละวันไปกับการดูแลโกดังที่ท่าเรือเขตเริ่นอันภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนจะมีเวลาว่างถึงครึ่งเดือนเลยทีเดียว จึงเป็นเรื่องน่าเบื่อสำหรับหลิวไหวจือไม่น้อยหากได้ไปดูแลร้านค้าสักร้านจริงๆเขาก็เชื่อว่าคงไม่ได้ทำบัญชีอย่างเดียวแน่นอนมันต้องเป็นอะไรที่พิเศษกว่านั้นหลิวไหวจือจึงอยากลองดูสักตั้ง หลินเว่ยเว่ยคิดแล้วจึงตอบว่าเราจะขายพวกของขบเคี้ยว ข้าไปดูทำเลที่ตั้งร้านทางนั้นมาบ้างแล้วด้านหน้าเป็นร้านค้าด้านหลังเป็นลานกว้างสามารถใช้แปรรูปผลิตภัณฑ์ได้ทุกชนิดนอกจากเมล็ดสนปากอ้าที่ทำโดยหมู่บ้านชือลิลิโกของเราแล้วข้าจะเพิ่มเมล็ดทานตะวันรสห้าเครื่องเทศเมล็ดทานตะวันรสถั่วสมองเมล็ดทานตะวันรสครีมและเมล็ดทานตะวันรสคาราเมลจริงสิพอกลับไปแล้วต้องให้คนในหมู่บ้านปลูกดอกทานตะวันในแปลงนาแล้วล่ะ หลิวเว่ยจือตบต้นขาตัวเองแล้วกล่าวว่าดอกทานตะวันคือดอกไม้ที่จะบานแล้วหันเข้าหาดวงอาทิตย์ใช่หรือเปล่าดอกไม้ประเภทนั้นปลูกง่ายมากขอแค่มีผืนดินจะปลูกข้างแปลงผักและบริเวณเนินเขาก็ได้ทว่าก็ติดอยู่อย่างเดียวคือหุบเขาของเรามีนกเยอะไปหน่อยเกรงว่านกจะมาจิกกินเสียหมดน่ะสิ